ก็จะพามาชมเป็นงานสร้อยข้อมือ 3 บาทนะคะ แบบตัวใหม่ที่เข้ามานะคะ ให้ได้รับชมกันเดี๋ยวไปดูลายกันได้เลยค่ะ ลายนี้นะคะ ตัวงานเส้นเป็นงานแพรเบนกลมนะคะ เป็นแพรแบบนี้เลยด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวงานดอกไม้นะคะ จะเป็นจีบเป็นชั้นแบบนี้ไซส์ขนาดข้อมือจริง 16.5 ค่ะ งานเส้นเป็นงานแพรเบนนะคะ แล้วก็ตรงกลางแต่งปั๊มแบบแฟชั่นนะคะ อันนี้ด้านหลังไซส์ข้อมือจริงเนี่ย 16.5 ถึง 17 ใส่ได้เลยลายเส้นเป็นงานเลดโรมิโอแล้วก็ตกแต่งต่างกันนะคะ อีกเส้นปั๊มติดพลอย แล้วก็อีกเส้นเป็นงานแต่งดอกไม้นะคะ ไซส์ขนาดข้อมือ 17 นะคะ ใครชอบตัวไหนสามารถเลือกแบบได้เลยค่ะ แพรตุ้งติ้งก็มีนะคะ เป็นงานแพรเบนนะคะ ตกแต่งตรงกลางเป็นตุ้งติ้งถุงทองและหัวใจนะคะ ไซส์ข้อมือจริง 16.5 ค่ะขายดีนะคะ ตัวนี้เป็นงานตุ้งติ้งแปดเสาห้อยหัวใจดาวนะคะ ตัวลายเป็นงานเส้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลายแปดเสานะคะ ตัวนี้มีไซส์ให้เลือกหลายขนาดเลยนะคะ ใครอยากได้ไซส์ไหนทักมาสอบถามได้ค่ะ ลายเบนนะคะ คั่นงานติดพลอยนะคะ ตัวงานแต่งนะคะก็จะเป็นแบบแต่งแบบแฟชั่นนะคะ ไซส์ขนาดข้อมือเนี่ย 16 แล้วก็ 16.5 มีค่ะ จะเป็นลายแฟชั่นหน้ากว้างแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ความยาว 15 จนถึง 16.5 นะคะ มีห่วงทดยาวในตัวนะคะ สามารถปรับระดับความยาวที่ใส่ได้เลยค่ะสองลายนี้นะคะเป็นงานดอกไม้นะคะ มีห่วงทดยาวในตัวไซส์เริ่มต้น 15 นะคะ ตัวนี้ห่วงทดยาวปรับระดับได้เลยนะคะ งานพิกุลหลังเต่าก็มีนะคะ ลายนี้เนี่ยก็จะมีความยาว 16.5 ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยใส่ได้ด้านเดียวนะคะ ตัวด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ด้านหน้าค่ะ พิกุลทั้งเส้นเลยนะคะชอบงานตันตันเลดบิดตามะตัวนี้แนะนำนะคะ เงามากๆนะคะ เป็นงานทองล้วนนะคะ ตัวนี้เนี่ยไซส์ข้อมือจริง 16.5 นะคะ ไซส์ข้อมือ 17 ใส่ได้เลยนะคะ เป็นลายฟาโรห์นะคะ ตัวนี้แบบลายคล้ายๆสายนาฬิกาเนาะ แล้วก็ตัวงานนะคะ ขึ้นข้อมือจริงสวยมากค่ะ ตัวนี้แนะนำนะคะ ใส่เฉพาะออกงานอย่างเดียวนะคะ แนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานเลสใหญ่ๆจึ้งๆนะคะ ขึ้นข้อมือแล้วสวยมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยไซส์ข้อมือก็จะประมาณสัก 17 นะคะ จนถึงแบบ 17.5 18 ได้เลย ลายโซ่มาใหม่เก๋ๆแบบนี้นะคะ เส้นใหญ่ๆเราก็มีนะคะ ไซส์ข้อมือจริงเนี่ย 16 16.5 ใส่ได้เลยนะคะ ใครชอบงานแบบเก๋ไก๋นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานหัวเสือนะคะ ตัวนี้ก็จะประดับพลอยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวลายเส้นนะคะ เป็นงานแพรเบนซ์แบบนี้เลย ไซส์ข้อมือจริง 16.5 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อมือ 3 บาทลายสวยจึ้งๆ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ใครสนใจแบบไหนแวะเวียนเข้ามาชมกันได้ค่ะ